จังไดมาจังได <laughs> กับสบายดีพี่น้องป้องไปจ้าผมข้าพเจ้าอีกแล้วจากคำราประพากินจ้า คนรักสาวบ่เพื่อนเออผู้ขี้ให้ผู้บ่งามคือหมูนี่ล่ะเห็นบ่ <laughs> บอกดึงพี่น้อง เออมีอันนั้นขนส่งไปรษณีย์อีหยังล่ะก็บ่ฮู้ดอกคือหลอกคือรีบ่หรือว่าอีสักก็บ่จักเนาะก็โทรมานี่ก็เพิ่มตื่นแต่นอนแล้วก็ว่า โอ้คุณอาคุณคำล่าใช่ไหมครับเอ่อมีพัสดุมาส่งสองสองชิ้นนะครับเออบ้านอยู่ตรงไหนครับ เออจักเสีย เป็นสบายสบายเป็นอย่างนี้เนาะเสื้อไผ่กุยแล้วบ่ <laughs> โอ้ยแกขี้หูขี้ตาก็ตีบางแต่ผู้บ่าวรอ <laughs> เดี๋ยวเขามาส่งเดี๋ยวเขาสิทายเบิ่งเนาะว่าแม่นมีอีหยังแน่หรือว่าจังไหนแน่โอ๊ยคือปังแท้เนาะอันนี้ก็ซื้อให้เออนาฬิกงนาฬิกาก็ซื้อให้กระเป๋าก็ซื้อให้มันอีหยังอีกยังหลายอย่างรู้เพิ่นบอกว่ามีสีหาอย่างพุ่นคือป๋าแท้เนาะสายปีแท้เนาะได้เป็นผัวเบิ่งเด้คือสิดีว่าซ่าน <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งไหมพี่น้องว่ามีอีหยังแน่เด้อโอ้โอตอนนี้เขาก็ให้ออกมายืนรอนะคะ <laughs> เขาก็ให้ออกมายืนรออยู่หน้าบ้านพวกกระเป๋าไทยอีกแล้วค่ะเขาบอกให้ออกมาถ่าเดี๋ยวเขามาส่งเขาว่าเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเขามาหอดสิไทยเบิ่งเด้อว่ามาส่งอีหยังสองอันสองชิ้นว่าซั่นรถก็หลายหลายกำลังยืนถ่าอยู่ เดี๋ยวมาเลยสิถ่ายให้เบิ่งเขาบอกว่ารบรบกวนลูกค้าออกมายืนถ่าอยู่หน้าบ้านเด้อเพิ่นว่าแม่นหยังน้อ <laughs> ตื่นเต้นว่าผู้ใดว่าส่งอีหยังมาให้ตอนนี้เราก็ถามมาโดนเติบแล้วเด้พี่น้อง ประมาณห้าหกนาทีแล้ว <laughs> เขาอยู่ไสบัดเนี่ยอยู่ไสน้อบัดนี้น้อมีสองอันเขาว่าอยู่ไสบัดนี้อีหล่าก็ยืนท่าเด้บัดนี้มีสองอันเด้อเขาว่าเออมีกล่องพัสดุมาสองอันว่าซั่นยืนท่าโดนเติบแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวจะได้กระพ้อกันเด้อพี่น้อง เออ ยากติเนาะเออ มีคนส่งของมาให้ซื้อของแล้วก็ส่งมาให้ว่าซั่น <laughs> โพดโพงามปานนั้นพู้นติเออ เจ้าคือมาสิเปย์ข้อยคักแท้บ่แม่นอยากได้ข้อยเป็นเมียซะละบ่ท่าก่อนนะ ยืนท่าอยู่ก่อนเด้อพี่น้องถ้ามาแล้วสิถ่ายเบิ่งใหม่เด้อไปพ้อกันบัดได้พัสดุเด้อพี่น้องเด้อว่ามีหยังแหน่ว่าซั่นแอมพี่น้องมาแล้ว <laughs> โอ๊ยไปถ่าอยู่โดนเติบสิบกว่านาทีได้มาแล้วสองอย่างพี่น้องจะแม่นอิหยังแหน่แล้วสิมาแกะให้เบิ่งถิ่มลงนี่ล่ะเอ้ยแปลงกล้องดีๆก่อนนะว่าซั่นสิตั้งกล้องดีๆก่อนเด้ออย่าฟ้าว อุ้ยเขาตั้งจังไหนล่ะ หันลงเออหันลงสิ มาพี่น้องมาแกะเบิง <laughs> ว่าก็ส่งอีหยังมาให้ เพิ่นก็มีเซอร์ไพรส์ละล่ะเนาะเออเพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวพี่ส่งของไปให้ว่าซั่นว่าสิสงสัยซื้อของแล้วก็บอกเขามาส่งจังซี่ขอที่หยอกที่อยู่ว่าซั่น ปุ้ยอันใหญ่โพดโพพี่น้อง แม่นหยังนี่บัดนี้ ซื้ออีหยังเนาะให้ข้าพเจ้า <laughs> ซื้ออีหยังเนาะให้ข้าพเจ้า เบิ่งหนังหนาข้าพเจ้านี่เหมาะสมกับอีหยังวะ โอ้ my god โอ้ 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 อ้าว ห้องแห้งหลายข้างบ้านเขาสิด่า <laughs> ปูดปวดพวกบักพวกบักแตบอือบักพร้าวบักฟักบักบัวบักลอยพี่น้อง จะซื้อก็ซื้อให้คนร้ายก็ดอกกระเดีย กางเกงพี่น้อง อุ๊ย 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 ที่อีหลาอยากได้เลย อ้าย อุ้ย ผู้นี่ผู้น่ะอุ้ย สีขาวพี่น้องตัวนี้ ขากระบอกอุ้ยงามโพดโพ อ้ายอยากได้เป็นผัวเด้เจ้าคือบ่มาเป็นผัวข่อยเนาะเจ้าคือมาใจดีโพดโพแท้ ซื้อให้ป้ายยังบ่ทันได้แก่เด้นี่เห็นบ่นี่ป้ายบ่ทันได้แก่นะจ๊ะอืมแล้วซื้อให้นะจ๊ะสิแม่นสั่งจากออนไลน์แล้วก็ส่งมานี่ โพดโพโพดโพโพดหลายอีหลี สวยงามสีขาวผ่านไป เอ้า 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 โอ้ยแบรนด์เดียวกันพี่น้องนี่ก็บ่ทันได้แกะป้ายพี่น้องยังใหม่ๆอยู่ อุ้ยตัวนี้สองกระดุมว่าซั่นมีซิปพร้อม เอวสูงว่าซั่น <laughs> สีดำตัวนี้ เห็นบ่ หูจักใส่เสยเนาะซื้อใส่เอ็ดมา โอ้เพิ่นถามอยู่เพิ่นว่าเพิ่นถามอยู่มื้อนั้นเพิ่นถามอยู่ว่าข่อยใส่ใส่ส่งเบอร์อีหยังเพิ่นว่า อุ้ยงามอยู่พี่น้องเห็นบ่ คืองามวะ ข่อยใส่นี่มันสิบ่งามโพดโพพุ่นบ่ผู้บ่าวสิบ่แล่นตำกันตายพุ่นบ่ ปกติเราก็บ่ได้มักใส่เด้ขากระบอกจังซี่อีหลีขาส่งขาใหญ่ๆสิก็บ่ได้มักใส่อีหลีได้ สีดำผ่านไป สีน้ำเงินมานี่พี่น้อง อุ้ย อุ้ยอุ้ย อ่ะดูรุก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 รุ <laughs> ใส่ เอส อันเดียวกันพี่น้อง อุ้ยส่งยังใหม่ๆอยู่บ่ได้ทันได้แกะกอกแกะอีหยังแกะอีหยังออกซ้ำเจ้าคือมาหูใจข่อยแท้แท้ก่อนพี่น้อง อุ้ยใส่นี่ก็พอดีเลย <laughs> ข้าเจ้าขอข่อยเป็นแฟนข่อยสิข่อยสิเป็นแฟนน้ำเจ้า อ้ายเอ๋ย อีหลี ข้าเจ้าสายเปย์ปานนี้ข่อยสิเป็นแฟนกับเจ้าจะมาขอข่อยเป็นแฟนโลด บ่ต้องขอเป็นแฟนก็ได้เจ้าสายเปย์ปานนี้จะซื้อข่อยโลดเออจากว่าข่อยซื้อคนข่อยซื้อเจ้าแน่แต่เขาว่าเออเอาเอาข่อยมาเป็นเมียว่าซั่น อืม อันนี้แม่นตังเด้ เบิ่งก่อน <laughs> เอาไว้ก่อนพี่น้อง อุ้ยกางเกงสามตัวยั่วๆจ้าผู้บ่าวซื้อให้ว่าซั่น อันนี้แม่นหยังนี่เบิ่งก่อนเด้อ <laughs> แม่นหยังอีกเด้นี่อุ้ยแสงกะสิอันนี้แน่เด้อกะสร้างมันเถาะแสงวิบวับวิบวับเนี่ยกะสร้างมัน วิบวับวิบวับว่าซั่น ส่งจากคุณหมออันนี้อีหยังนี่ คุณหมอคลินิกคลินิกอีหยังเนาะบัดนี้ ที่ว่าโอ้จักแล้วท่านแต่ว่าส่งจากคุณหมอจักแล้วจักแล้ว <laughs> ล่ะเขาไปคลินิกมามื้อนั่น นั่นเห็นบ่แม่นอีหลี อืมตัวนี้ตัวบนตัวนี้ตัวล่าง แค่นี้แหละพี่น้อง มีผงพิมพ์ฟัน มีบวงบวงอันนี้ฟันนี่ล่ะอืม อันนี้ของพิมพ์ฟันพี่น้อง ของพิมพ์ฟันนั่นบอกเพราะว่าหลาเขาไปคลินิกมาเขาไปคลินิกแล้วไปเคลียร์ช่องปากเนาะเคลียร์ช่องปากเพราะว่าหลาสิเฮ็ดอันนั้นใหม่ หลาสิเฮ็ดรีเทนเนอร์ใหม่หลาจัดฟันแล้วหลาหลาเฮ็ดรีเทนเนอร์หักเออเฮ็ดรีเทนเนอร์หักก็เลยว่าสิเฮ็ดรีเทนเนอร์ใหม่บัดนี้ก็เข้าไปคลินิกไปเคลียร์ช่องปากอิหยังเรียบเรียบร้อยก็แบบว่าจังไหนว่า ก็เลยได้หนีก่อนก็เลยว่าเออบ่ได้อยู่หันแล้วก็ให้เขาส่งมาให้จังซี่นะล่ะหลาก็สิพิมพ์ปากไว้ให้เขาจังซี่ถ้ามันผ่านบ่ผ่านก็ให้เขาตรวจสอบเบิ่งจังซี่นะถ้ามันผ่านก็ให้เขาเฮ็ดรีเทนเนอร์มาให้เลยจังซี่ บ่แพงดอกเอ่อแบบเฮาใส่กินข้าวได้จังซี่นะเขาว่าอีหยังว่า คู่หนึ่งคู่หนึ่งแปดพันกว่าบาทเออรวมทั้งเบิดรวมทั้งอีหยังเลยเขาว่าพอดีอ่าหมื่นเจ็ดเออหมื่นหกหมื่นเจ็ดก็เลยว่าเฮ็ดซั่นอ้ายแล้วก็เป็นคนอันนั้นให้เป็นคนจ่ายเงินให้หมื่นเจ็ด <laughs> ไอ้ผู้สื่อส่งให้นี่ละเดี๋ยวไอ้บ่บอกดอกว่าไผความลับพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้องจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอีหลาพี่บ้านเด้อ <laughs> ได้แล้วเห็นบ่ผูนสามตู่เล็ดไอ้ซ้ายเออสีดำสีขาว สีเงิน แล้วก็พิมพ์ฟันพิมพ์หยังพวกอีหลาสีงามบัดนี้ล่ะเขาดาวปีนี้ซื้อ เอ็ม จี กูค้าเปลี่ยนได้ไหมจะขั้นหนึ่งด้วยปะนี่ <laughs> ไปเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าส่งอีหลาฟ้าพาหากินจากคนรักสาวพื้นเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วบ๊ายบายอ้ายผู้บ่าวสายเปย์ว่าซาน